หล่อสปอร์ตไม่ตกยุคกับรถคันนี้เลย Honda Civic เอฟ ซี ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทครับ รถเข้าใหม่คันนี้นะครับ เอาใจวัยรุ่นเลยนะฮะ นี่คือ Civic เอฟ ซี ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ สภาพด้านหน้าของรถคันนี้นะครับ โอ้โห ฝากระโปรงนี่ไม่มีริ้วรอยเลย กระจังด้านหน้านี่ตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงามาพร้อมกับโลโก้ S Mark แบบนี้ ไฟหน้าของเขานะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนส์ แอล อี ดี มาพร้อมกับ Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกแบบนี้เลยนะ ออปชั่นมาแบบครบๆเลยครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ ประหยัดน้ำมันได้ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะ แล้วก็สามารถ service ที่ไหนก็ได้ อะไหล่หาง่ายราคาถูกครับ ล้อแม็กเป็นลาย diamond cut นะฮะ ขอบ สิบหก นิ้วนะฮะ สภาพสวยๆเลยยางนะครับ ดอกยางเต็มแก้มยางหนาซุ้มล้อไม่มีรอยแตกหักครับ สามารถขับแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆครับ ด้านข้างเส้นสายอยู่ครบนะ สภาพสวยๆเลยครับ กระจกมองข้างนะครับ เป็นแบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัว มือจับประตูของเขาเป็นระบบ Keyless Go นะครับ ตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมแบบนี้นะ ถ้าใครสนใจนะครับ รีบมาดูคันนี้เลย จองให้ทันเท่านั้นพอครับ ปลายท่อเป็นไทเทเนียมแบบนี้ อันนี้เป็นปลายท่อแท้นะครับ เสียงเพราะมากๆเลย เป็นปลายท่อแบบเต็มเส้น รถสวยประวัติศูนย์ อันนี้นะฮะไม่เกินจริงนะครับ เพราะว่านี่ครับผม book service ครับ มีให้ตรวจสอบด้วยนะ ใครอยากจะมาดูประวัติคันนี้บอกได้เลยว่า service ศูนย์ทุกระยะนะครับ นี่มีในส่วนของเล่มทะเบียนพร้อมโอนเจ้าของลำดับเดียว เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามพัน โล หน้าจอ touch screen เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที หุ้มหนังนะพวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้สภาพแบบนี้ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็หายากมากๆครับ ขอเสนอค่าตัวเขาเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และใครต้องการจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ไปเลยครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน บาทต่อเดือน คุณก็สามารถเป็นเจ้าของรถ Honda คันนี้ได้แล้วครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับติดต่อที่ วันทูออโต้ ได้เลยที่เบอร์โทรนี้ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า แล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้รับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนครับ ผมการันตีให้เลยนะว่ารถทุกคันของ วันทูออโต้ รถบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีรถชนหนักอย่างแน่นอน และที่สำคัญเรามี warranty ให้ถึง สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโล คุ้มครอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วย วันทูออโต้ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ